ระบบทำความเย็นสำหรับเก็บปลาทูน่าอุณหภูมิลบสี่สิบห้าองศาเซลเซียส ระบบทำความเย็นจะเป็นระบบระบายความร้อนด้วยอากาศ คอมเพรสเซอร์ที่ใช้เป็นคอมเพรสเซอร์ two stage ยี่ห้อ Bitzer ออกแบบมีเครื่องทำเย็นด้วยกันอยู่จำนวน สอง ชุด มีตู้ control ควบคุม หลักการของการทำงานก็คือออกแบบให้มีการ controller โดยการใช้ตัว step control ในการควบคุม พร้อมกับตัว digital control ฟังก์ชันสามารถเลือกการทำงานเป็นแบบ manual หรือ auto ได้ manual คือหากเปิดสวิตช์เครื่องทำความเย็นเครื่องที่หนึ่งและเครื่องที่สองเครื่องจะทำงานทั้งสองเครื่องพร้อมกัน จะตัดต่อการทำงานตาม temperature ที่เราตั้งอุณหภูมิใช้งานไว้ หากเราเลือกฟังก์ชันในการทำงานโดยการตั้งค่าการใช้งานเป็นแบบ auto ตามรูปที่เห็นเครื่องก็จะทำงานตาม controller คือ Step Control ตัวนี้เราใช้เป็น controller ยี่ห้อ Dixell รุ่น เอ็กซ์ ซี สี่สี่ศูนย์ หลักการทำงานก็คือเมื่ออุณหภูมิตามที่เราตั้ง set point ไว้ตั้งไว้คือลบสี่สิบห้าองศา เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นกลายเป็นลบสี่สิบสาม จะเรียกให้คอมเพรสเซอร์ตัวที่หนึ่งทำงานก่อน เมื่อตัวคอนที่หนึ่งทำงานไม่สามารถดึงอุณหภูมิ set point กลับมาที่ลบสี่สิบห้าได้ อุณหภูมิจะสวิงหรือไหลขึ้นไปถึงลบสี่สิบเอ็ด คอมเพรสเซอร์ตัวที่สองก็จะทำงานขึ้นมาช่วยการทำงาน ตัว Step Control ก็จะดูอุณหภูมิตามที่เราตั้งค่าไว้ เนื่องจากตรงนี้ Step Control จะมีตัวพารามิเตอร์ที่เราสามารถปรับตั้งให้มันสามารถทำงานเป็น rotate ได้ ก็คือเมื่อคอมเพรสเซอร์ทำงานตัวที่หนึ่งทำงานก่อน ตัวที่สองขึ้นมาช่วยทำงาน พอในรอบถัดไป controller Step Control ก็จะเรียกตัวที่สองทำงานก่อนตัวที่หนึ่งตามลำดับก็จะวน loop เป็นแบบนี้ เมื่อเวลาเครื่องทำการเย็นไปช่วงระยะเวลาหนึ่งก็คือ สี่ ชั่วโมง ตัวละลายน้ำแข็งก็จะทำงาน ฟังก์ชันที่สั่งให้การละลายน้ำแข็งก็คือจะละลายน้ำแข็งพร้อมกันทั้งสองเครื่องทำความเย็น ระยะเวลาในการละลายน้ำแข็งก็คือ สามสิบ นาทีในแต่ละรอบ และจะมีฟังก์ชันตัวหนึ่งก็คือในการยกเลิกอุณหภูมิในคอยล์เย็น ถ้าอุณหภูมิในคอยล์เย็นสูงเกิน สามสิบ องศาจะหยุดการละลายน้ำแข็งทันที ไม่รอให้ถึงเวลา สามสิบ นาที เพื่อ save เรื่องพลังงาน หลังจากนั้นละลายน้ำแข็งจบขั้นตอนไปแล้ว ก็จะมีการหน่วงเวลาเพื่อให้น้ำสะเด็ดลงถาดน้ำทิ้งในช่วงระยะเวลาหนึ่งตามที่เราตั้งไว้ เช่นตั้งไว้ สาม นาที เมื่อหมดฟังก์ชัน สาม นาทีนี้แล้ว คอมเพรสเซอร์ก็จะทำการจ่ายน้ำยาเข้าคอยล์เย็น เนื่องจากเรามีพารามิเตอร์ตัวหนึ่งตั้งค่าไว้ก็คือเมื่อหลัง defrost ให้พัดลมคอยล์เย็นหยุดการทำงานก่อน อย่างน้อยประมาณ สอง นาที เพื่อให้น้ำยาไหลผ่านคอยล์เย็นดูดซับความร้อนอยู่ในแผงคอยล์เย็นจนอุณหภูมิคอยล์เย็นลดต่ำลง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดน้ำกระเด็นออกมาจากตัวคอยล์เย็นเมื่อพัดลมคอยล์เย็นทำงาน ฟังก์ชันเมื่อคอมเพรสเซอร์ทำงานหลังจาก defrost ไปแล้ว คอมเพรสเซอร์จะทำงาน พัดลมคอยล์เย็นทำงาน พัดลมคอยล์ร้อนทำงาน ก็จะทำการตัดต่อตามอุณหภูมิที่เราตั้งค่าไว้ เนื่องจากตัวระบบ controller ของเราเราใช้การจ่ายน้ำยาเป็นแบบ Electronic Expansion Valve มีทั้งสองเครื่อง ก็จะจ่ายน้ำยาควบคุมการจ่ายน้ำยาได้ค่อนข้างแม่นยำ ควบคุม Superheat Evaporating Superheat เราปรับตั้งค่าไว้ตามความเหมาะสมของการจ่ายน้ำยา ระบบน้ำยาที่ใช้เนี่ยเราใช้น้ำยาระบบก็คือ อาร์ ห้าศูนย์เจ็ด อาร์ ห้าศูนย์เจ็ด จะมีน้ำยา อยู่ส่วนผสมอยู่ สอง ตัว เมื่อเวลามีปัญหาเรื่องของน้ำยารั่วหรือพร่อง สามารถเติมน้ำยาเพิ่มได้เลย ในชุด Condensing Unit จะประกอบด้วยตัว Compressor two Stage สิบสอง แรงม้า Air Cool Condenser สอง พัดลม พัดลมที่ หนึ่ง จะทำงานพร้อมกับตัว Compressor จนกว่า Compressor จะหยุดทำงาน พัดลมตัวที่ สอง จะทำงานต่อเมื่อตั้งค่า High Pressure Auto ไว้ Pressure เกิน สองร้อยแปดสิบ พี เอส ไอ จี พัดลมตัวที่ สอง จะขึ้นมาทำงาน จะควบคุมแรงดันน้ำยาทางด้าน High Pressure ให้อยู่ตามที่เราดีไซน์ไว้ เมื่ออุณหภูมิต่ำลง Pressure ด้าน High Pressure ต่ำลง พัดลมตัวที่ สอง ที่ขึ้นมาช่วยชั่วคราวก็จะหยุดการทำงานตามแรงดันที่เราตั้งค่า set point ไว้ ในอุปกรณ์ของตัวชุด Condensing Unit ก็จะมีตัว Suction Accumulator Oil Separator เกจวัดแรงดันน้ำยา เกจ low เกจ high เกจ oil Oil Separator มี check valve Dryer core มีไว้สำหรับในเรื่องของการกรองสิ่งสกปรกหรือความชื้น ภายในห้องเย็นติดลบ สี่สิบห้า องศา จะมีคอยล์เย็นอยู่ สอง ตัว ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ถ้าดูจากรูปก็จะเห็นในส่วนของตัวถุงผ้าหรือถุงลม ช่วยในการส่งลมได้ไกลขึ้น ในกรณีที่ทำการละลายน้ำแข็งหรือ defrost ตัวถุงผ้าหรือถุงลมตัวนี้ก็จะพับลงมาปิดช่องทางออกของตัวพัดลมคอยล์เย็นไว้ฮีเตอร์ละลายน้ำแข็งก็จะทำการแผ่ความร้อนออกมา โดยที่ความร้อนไม่ไหลออกทางหน้ากระจังพัดลม จะทำให้ระยะการละลายน้ำแข็งได้ไวขึ้น คือห้องเย็นตรงนี้ออกแบบมาที่อุณหภูมิลบ สี่สิบห้า องศา เนื่องจากตัว anteroom ของห้องนี้ก็คือเป็นห้องลบสิบห้า ซึ่งเป็น warehouse ในการเก็บสินค้า ซึ่งอุณหภูมิในห้องเย็นกับภายนอกไม่แตกต่างกันมากเท่าที่ควร ไม่เกิดการ condense ปกติเราเปิดประตูห้องเย็นห้องติดลบต่ำๆมากๆ จะเกิดการควบแน่นของอากาศหรือความชื้น condense เป็นหมอกขาว ตัวนี้ไม่เป็น เพราะเนื่องจาก control จากตัวก่อนเข้าห้องเย็นจะมีห้อง anteroom ลบ ยี่สิบห้า องศา protect อยู่ระดับหนึ่งแล้ว
นอกจากห้องเย็นระดับอุตสาหกรรมแล้ว เราพร้อมบริการห้องเย็นทุกระดับทุกธุรกิจของคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ ประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีพร้อมบริการหลังการขายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน